กล่องที่2ค่ะของน้องชินวู
แสดงว่าเธอจะต้องได้ตัวอีกครึ่งหนึ่งป่ะ
ได้ถ้าได้อีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ทำพวงกุญแจนะเราจะไม่เห็นนะแล้วเราบลืดเลยนะเฮ้ย
เฮ้ย
เรามี texture
เฮ้ยหัวมนมน
เฮ้ย
เฮ้ยสาม
1 2 3ชุบ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะอยู่กับซอฟกับชาร์ปนะคะแล้ววันนี้เรากลับมากันที่หน้าตาร้านคุ้นมากๆเลยนะคะเราอยู่กันที่ร้าน
ใช่
amess
อเมส
amess
เอเมส
amess
อเมสถูกต้องแล้ว
amess ถูกต้องแล้วนะคะ
และยังอยู่กับ soft opening เหมือนเดิม
ใช่เขายังคง soft opening อยู่เลยแต่วันนี้ที่เรากลับมาเนี่ยเรากลับมากับความแบบแจ่มใสของท้องฟ้า
เฮ้ย ไม่โดนเทพทอยลงโทษแล้ว
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่ซอฟพามาเปิดโลกไปด้วยกันกับคาเฟ่อาร์ตทอยนะคะก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้เผื่อไปตามดูกันก็ได้แต่ในคลิปนี้เนี่ยมันมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนอกจากของที่เขาอัปเดตแล้วนะคะวันนี้ที่ซอฟกลับมาเพราะว่าเขามีกิจกรรมเอาใจใส่อาร์ตทอยอย่างเราไม่หยุดหย่อนจะเป็นอะไรเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะไป
soft opening แล้ว เออเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้วค่ะมีคนเต็มร้านเลยดีใจ
มาอีกแล้วครับ ใช่ขายดีนะเนี่ย
และนี่ก็คือกิจกรรมที่เราพูดถึง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคือการทำพวงกุญแจอาร์ตทอย ใช่
ทำพวงกุญแจ
ก็คือแบบอย่างคราวก่อนเรามาคือเราจุ่มแล้วก็กินอาหารที่นี่ก็แบบถือว่าแบบเลิศประสบการณ์แล้วใช่ปะวันนี้ค่ะเราสามารถจุ่มแล้วแบบเพิ่ม experience มากขึ้นได้อีกนะคะก็คือเรามาเนี่ยแล้วเราก็จุ่มอาร์ตทอยในร้านเสร็จแล้วปุ๊บเราก็นำอาร์ตทอยที่เราสุ่มในร้านเท่านั้นนะคะมาทำพวงกุญแจได้
อืม
ซึ่งดูตัวอย่างสิเธอคือแบบน่ารักมากเลยจุ่มตัวไหนก็ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพี่เขาช่วยในการแบบทำเจาะแบบจริงจังนะ
อันนี้ตัวอย่าง อู้ จริงไหมเนี่ยต้องจอจริงเหรอ
เจาะจริงจังนะนี่คือทำแบบ really พวงกุญแจ you know
โอ้
like this แบบเฮ้ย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 นี่คือแบบมันน่ารักมากเลยอะเธอแล้วก็คือ
อ๋อ
prop ในการทำพวงกุญแจที่เนี่ยมีเยอะมากเห็นไหมว่าแบบสไตล์ของพวงมันก็ไม่เหมือนกันนั่นน้องจุ้มจอกได้ทุก character เลยในร้านเนี่ยที่เราสุ่มอะซึ่งเขามีให้สุ่มเยอะพออยู่แล้วนะประเด็นคือเราจะพอหรือเปล่า
ครับ เฮ้ย
ประเด็นอะเราพอหรือเปล่าเราอะแล้วจะดูนี่
โอ้โห
คือเราควรจะสุ่มก่อนค่อยมาเลือกของประดับใช่ไหม
ใช่ ใช่
เราควรอย่างนั้นเราจะได้รู้ธีมไง
ใช่
ซึ่งถ้าดูเนี่ยคือแบบเราสามารถรังสรรค์พวงกุญแจได้ประมาณล้านอัน
อืม
ใช่เพราะว่าเคยเรียนสมการตัวเลขไหมที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ร้านอันเลย อ๋อแกะเชื่อมโยง
ไม่ใช่มันเป็นเรื่องเหมือนแบบการสร้างความเป็นไปได้บางอย่างปะเพื่อคำนวณอะไรประมาณนี้แล้วเธอดูจากวัตถุดิบตรงนี้ดีที่มีอ่ะซึ่งจำนวนชิ้นเหล่านี้เนี่ยเราเลือกได้ตามใจชอบอัธยาศัยเพราะว่าราคาของการทำเวิร์กช็อปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือกนั่นแหละโอ้โหถามจริงจะได้กลับบ้านไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อือหือ
พี่ร้านปิดกี่โมงนะคะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสองทุ่มแล้วครับ
เอาเปลี่ยน2 ทุ่มแล้ว ในที่สุดหนูอยู่4 ทุ่มได้ไหมคะ
โอ้โหซอฟ
เดี๋ยวช่วยพี่เขาปิดร้านอะไรอย่างนี้
ซอฟ
นี่ฮะ
ไปเลือกก่อนไหม
ไปเลือกก่อนไหม
ไปจุ่มก่อน
จริงโอ้โหแล้วของเติมใหม่เยอะมากเลยไหนมาดูกันไหมว่าของมีอะไรบ้างคราวก่อนจำได้ไหมนี่คืนทิ้งมาแล้ว
เออ
ดูรอบนี้คือซอฟอะจุ่มประมาณแบบ เหมาเท่าที่จะ ไม่เจอเลยอ่ะไม่เจอตัวนี้เลยอ่ะเนี่ยเดินเข้ามาร้านนี้ที่ไรจะต้องมีของที่เขามีอ่ะแต่เราหาไม่ได้อ่ะเธอ
แสดงว่า
แสดงว่า
ซื้อต่อ
เขาก่อนก็พี่ขายต่อไหม
ซอฟ
เขาบอกเขาเพิ่งแกะได้เมื่อกี้อุ้ยแล้ววันนี้มีแบบอัปเดตด้วยมีเป็นแบบ bean อันนี้ DIY Jibbit อ๋อแต่ bean อยู่นี่ bean
อ๋อ
เจนอุ้ย Skullpanda roll cake roll
จะเหลือแต่น้อง
เหลือแค่นี้เลยแล้วก็เหลือ Crybaby เต็มเลย
อืม
ทั้งแก้วนี้350เหรอคะ
ต่อคู่ค่ะ
เอาต่อคู่
ซอฟ ซอฟใจเย็นๆของมีมูลค่า
ไม่ใช่ เธอไอ้เจ้าห้อยคออันเนี้ยของดีโม่มันขาดตลาดไปช่วงนึงเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ขออนุญาตตัวอย่างได้ไหมคะนี่
โอ้
น่ารักมากเลยอ่ะน่ารักปะล่ะ
ขออนุญาตนะครับ โอ้โห
โอ้โห
ซอฟ
เอาแล้วพวงกุญแจเนี่ยได้ทำ
วันนี้เธอก็จะมีสิทธิ์จะได้เป็นคนคนนั้นเธออยากได้ตัวไหน
10 อยากได้ตัวหน้ากล่อง
โอ้โห
อยากได้ตัวหน้ากล่องอ่ะ
ซึ่งคิด
ตัวไหนเจียตัวไหนก็ได้หยิบมาอันนึงแล้วกัน เป็นไงแล้วก็นี่อยากให้ทุกคนได้รู้จักและลองจุ่มจริงๆนะคะกับ character นี้ค่ะ Greeny Elfie and Rainy Day Autumn Edition
อ๋อ อ๋อคนนี้เรารู้จัก
รู้จักหรอนี่คือศิลปินชาวไทยนะคะ
กรี อ่า
เราต้องอุดหนุนต้องจุ่มซะหน่อยนะนี่
โอ้โหน่ารักมาก
น่ารักมาก
การันตี secret ให้หนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าต้องลุ้นว่าจะได้ตัวไหน
โอ้ยห้ยิบไปเลยอันนี้เราว่าเราคงจะไม่ทำพวงกุญแจนะ
โอ งั้นคืออยากเก็บ
ใช่ไม่กล้าอ่ะเอากล่องนี้แล้วกันนี่
นี่เรากล่องนี้
นะคะชื่อศิลปินนะคะเราต้องภูมิใจนะคะของคุณตู่ณัฐพงศ์นะคะน่ารักมาก
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ฝากผลงานพี่เขาด้วยนะคะ
ได้เลย
นี่กล่องเรานะชับจะใครดี
จะใครดี
ชับจะใครดีทำพวงกุญแจเนี่ย
โอ้ยยังเลือกไม่ถูกเลยซอ
หรือเราจะดีมูหายากมากนะดีมู Travel Space มาแล้วมีช่วงหนึ่งคืออควาเรียมขาดไปเลย
โอ้อควาเรียมนี่คือเคยมา
เคยมานะแล้วมันก็ขาดไปเลย
สวยมากเลยเนี่ย
ใช่
ไหนดูหน่อยสิ
เอาจริงๆ Space อันนี้ดิมูเราก็อยากได้นะ
จริงเหรอ
เป็นชินวูดีกว่า
อ๋อนี่คือคอใหม่ปะเนี่ย
ใช่คอใหม่ The Lonely Moon
ไปอยู่บนดวงจันทร์ซะแล้ว
ใช่มาอยู่บนดวงจันทร์
ผีไปอยู่บนดวงจันทร์
อยากได้ทุกตัวเลยขุนพระบ้าบอ
อุ้ยสวยเหอะ
อยากได้ทุกตัวเลยฮะทำไงอะคือเราว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่คุ้มมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะแทบจะทุกตัวเป็นน้องตัวกลมๆหมดเลยอะเธอดูดิยังไงก็ได้ตัวแต่ตัวอะไรนี่อีกเรื่องอ่ะกล่องนี้ละกันโดนใจกับกล่องนี้แหละ
โอเค
จะทำพวงกุญแจเราจะไม่คิดมากก็คือหยิบมาวันนี้เนี่ยให้เบื้องบนเลือกให้
เบื้องบนฮัลโหลฮัลโหล
ใช่
เฮ้ยมีแสงด้วยเนี่ย
แสง
เขาเห็นแสงไหม เฮ้ย
นั่นมันหลอดไฟ
อ๋อ
เธอเอาไงตัวไหนเราได้แล้วนะเราได้แล้วนะ
เธอ
เดี๋ยวเราแกะเราไม่พอใจเราก็ค่อยจุ่มเพิ่มก็ได้เพราะเราอยู่ในร้านเขาอยู่แล้วไงมอลลี่หรอ
มาก คือมันหลอกหลอนเรามาตั้งแต่คลิปแรกที่ทำอาร์ตทอยในซอฟปอมแต่เราไม่เคยจุ่มมันเลย
จริงหรออ้าวมอลลี่
ใช่ นั่นก็คือ
Space มอลลี่ หมดแล้ว
และ เอาตัวนี้ได้ไหม
หมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเสียดายอ่ะ
ถามพี่เขาไหม Space Molly มีไหมคะ มีเติม นี่ไงมาแล้ว เธอจะเป็นธีมอวกาศกับเราเหรอ เพราะเราอยู่บนดวงจันทร์ไง
เอาก็ดีไง
นี่ ไหนอยากได้ตัวไหน
โอ้แล้วพี่เขาเลี้ยงใหม่ด้วย
เธออยากได้ตัวไหนของน้องมอลลี่
เราอันนี้เรายังไม่เคยดูเลยว่าแบบมันจะได้ใครบ้างแต่มันสวยทุกตัวเลยนะ ดูดิไม่รู้จะเลือก
น้ำหนักไม่ค่อยต่างกันเพราะต่างกันที่ painting
อืมโอเค อืมนอนนี้แหละ
เอานี้นะโอเคเราได้และอันนี้ของเธอเชนเชนและอย่าลืมสั่งเครื่องดื่มรับประทานกันด้วยนะคะมาถึงที่นี่ชำระค่ะ
ค่ะ
ไม่ชอบจ่ายตังค์เชนเชนเชนชับทำไมวันนี้เธอใจแข็งแกร่งจังเลย
ทำไมอ่ะ
เธอแบบมีแค่2กล่องเองอะดูเราดีเข้ามาเผลอๆอะ3กล่องอะ
เราต้องจำกัดวงเงินในการใช้ชีวิตต่อ
เป็นไปได้ อ๋
เราต้องบริหารการเงินขอบคุณครับ
อมีความสุขได้แต่ต้องบริหารการเงินด้วย
ต้อง
ถูกต้องเดี๋ยวเรารอดูว่าจะพูดคำนี้ได้จนจบออกจากร้านไหม
เอ้าเราพูดแล้ว
<laughs> เพราะว่าเราพยายามพูดอย่างนี้กับตัวเองมาหลายรอบมากเลยแต่ในความเป็นจริง
เราไม่มีสิทธิ์ถุยน้ำลายขึ้นฟ้าแล้วกลืนลงเข้าคออีกทีหนึ่งเราไม่มีสิทธิ์แบบนั้นเข้าใจไหม
เขาเรียกว่าไม่กลืนน้ำลายปะ
ใช่ไม่กลืนน้ำลายตัวเองไง
แต่เธอต้องถุยขึ้นไปด้วย
อันนี้แบบ advance ไง
ทายากอ๋อทายาก
เราจะไม่ทำแบบนั้นไง
อ๋อไม่ทำแบบนั้นเป็นทายากโอเคแกะกันดีกว่านะจ๊ะว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างมา
ใช่ เอาล่ะ อันนี้แหละ
เราเผลอ
เธอเผลออะไร
ก็เมื่อกี้ที่เราไปถามพี่เขาหน้าเคาน์เตอร์ใช่ไหมพี่เขาบอกจริงๆกล่องนี้ขายด้วย
อ่า
ล่ะ
ก็เลยได้มา
ก็เลยได้มาแต่ว่าตัวนี้เราจะไม่ทำพวงกุญแจแน่นอนนะ
อ๋อจะเก็บไว้ตั้งไว้
ใช่เธอทำใจลงเหรอที่จะไปปักหัวน้องอะทำใจไม่ได้มากๆเลยนะเก็บขึ้นอย่างเดียวมาก่อนที่เราจะไปต่อกับตัวที่เราตั้งใจจะทำพวงกุญแจเราขอเฮอกับเปิดนะของผลงานศิลปินชาวไทยก่อนนี่ค่ะของพี่ตู้นะคะ2กล้องเลย
ครับ อ๋อ เปิดพร้อมกันเลยไหม
เปิดพร้อมกันเลยไหม
ขออนุญาตคัตเตอร์
ขออนุญาตคัตเตอร์
แล้วพูดตามทำไม
ไม่ได้ตามจ้าหน่อย
ไม่ได้ตามซะหน่อย
อะไรเนี่ย
ตัดเลยนะ
โอเคมา1 2 3
คัตเตอร์เล็กใช้ง่ายกว่าคัตเตอร์ใหญ่
โอ้หรือว่าเราต้องเริ่มมีแบบคัตเตอร์สำหรับตัดกล่องอาร์ทอย
นี่คือต้อง
ขายได้
ลงทุนเพื่อเท่านั้น
แล้วก็แบบลงยัน
ลงยันด้วยเหรอ
ใช่ว่าแบบได้ secret แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มพลัง
แล้วถ้าไม่ได้
perk
โอ้
มา
เปิดมาใส่เป้าอ่ะ
เป็นเจนนันใส่หรือเป็นถุง
ขอดูแป๊บนึงนะ
เราเปิดมาแล้วจะสติกเกอร์อยู่ข้างล่างอย่าบอกนะ
โอ้เห็นสติกเกอร์
ว่าสติกเกอร์เนี่ยคือการบอกว่าใน character อะไรแล้วอ๋อพี่เจ้าของเราบอกไม่ใช่แล้วไปสติกเกอร์คือสติกเกอร์อ๋อไม่เกี่ยวกัน
โอ้แล้วไป อ๋อนี่อ่ะงั้นโชว์ได้
นี่ชอบได้สติกเกอร์คนนี้ เหมือนเป็น main character โอ้ยน่ารักอ่ะแล้วก็คือ
โอ้ยน้องตัวเอกเลยปะน่ะ กรีมี่
die-cut มาแล้วด้วยนะเผื่อเราอยากจะแกะไปแปะอะไรสักอย่างแต่ถามความเป็นจริงค่ะกล้าแกะเหรอคะ
ไม่ค่ะ
เขาออกแบบมา die-cut เพื่อให้รู้ว่าทำเพื่อให้รู้ว่า die-cut แต่
แต่ไม่ได้ให้ว่าแปะ
คือการที่เราแกะออกมาแล้วปล่อยให้น้องคนนึงยังติดอยู่บนแผงเนี่ยคือคำสาปไม่ได้เอ้ยได้
โอเคแล้วแต่
ต้องซื้อ2กล่อง เธอเห็นเหรอว่าได้อะไรแล้ว
มันเห็น prop อ่ะ
เฮ้ยเห็น prop ด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรเราข้าม prop ไปก่อนเพราะเรายังจำไม่ได้
ข้าม prop เหรอหรือว่าเราต้องดึง prop มาเลย
ไม่เป็นไรซอฟเอาน้องใบบล็อกออกมาดีกว่า
เอาน้องถุงออกมาก่อนนะ1 2 3
ชื่อ
ฉันอยากได้น้องตัวเอกอะ
กรีนี่
แต่เราเห็นสีที่มันสะท้อนกับฟลอยแล้วมันไม่ใช่ <laughs> สีมันไม่ใช่อะทุกคน
อ่ะ
เอาแล้วนะ1 2 3เจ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 
เฮ้ย
เฮ้ยชัดได้เหรอ
ใช่
เฮ้ยน่ารักอ่ะอันดูเขาได้คนนี้ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่อกรีนนี่แล้วคนนี้คะ อ๋อนี่กรีนนี่ที่เปลี่ยนชุด
อ๋อ
กรีนนี่ที่เปลี่ยนชุดอุ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยเธอเราว่าได้เหมือนกันเลย
อ๋อ เอาเธอได้แท่นเหมือนกันเหรอ
ใช่นี่และ prop ที่พวกเราพูดถึงนะคะก็คือ
อุ้ยน่ารักมากเลย
นี่เลยมันคือแท่นไม้ อุ้ยน่ารัก
In the wood นะ
นี่จุ่ม360 บาทเอง
โอ้จุ่มละ360
โอ้โหน่ารักเลย
Material ดีนะเราชอบความ
texture ดีมากใช่
เงาเงา
material ดีมากค่ะทุกคนคะใครที่อยากสนับสนุนนะคะผลงาน art toy ศิลปินชาวไทยนะคะฝาก character น้องกรีนนี่ไว้อีกคนหนึ่งนะคะ
เอ๊
เย้ น่ารัก กรีนนี่ลูกกรีนนี่จะยืนเป็นสักขีพยานในการทำพวงกุญแจนะ
จัดไป
ไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาแยกกันไป
ว้า
มา
ใส่ไว้ในนี้ดีกว่านี่ซอฟ
ฮะ
น้องอยู่ในลำต้นนะ
เฮ้ยน้องอยู่ในลำต้นได้ไง ว้าย
มันพายเรืออยู่
น้องพายเรือเหรอ
เนี่ยจะได้ไม่ล้ม ก็น่ารักดีไปอีกแบบหนึ่ง
ก็จริงนะมา ต่อมาคือ character ที่เราตั้งใจจะทำพวงกุญแจหรือเราจะแวะแกะสิ่งนี้ก่อนดีเราแวะแป๊บนึงได้ไหม
เอาแวะ
ขอแวะแป๊บนึงอยากรู้ว่าดิมูตัวนี้เนี่ยที่เราจุ่มมันจะได้ตัวหน้ากล่องที่เราอยากได้ไหมเผื่อถ้าไม่ได้
ได้ฮะ ก็จะได้ไม่ได้ ฮะ อ่ะแล้วแต่เธอ
ตัวไหนตัวนั้นตัวไหนตัวนั้นบอกเลยตัวไหนตัวนั้นโอเค
แต่ถ้าไม่ได้ ก็
ก็ได้ตัวอื่นไงก็ยังได้อยู่
อ๋อแต่ถ้าไม่ได้ตัวที่อยากได้ก็
<laughs> แกะแล้วนะเจน
แก น
อุ้ยมันเป็นถุงซูมอีกทีนะ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วเป็นแค่ถุงเลย เราจะยังไงดีเราจะจับไหม
อย่าจับซอฟอย่าจับโอ้ยจับครับโอ้โห
เอาเลยเหรอ
รู้มันเลยรู้มันแล้วเนี้ย
จริงเหรอเอาเลยเหรอ
เอ้ยเอาเลย
เราจะไม่เห็นนะแล้วเราบลืดเลยนะ1 2 3ชุบ
สาม
ดิมูตัวนี้เนี่ยที่เราจุ่มมันจะได้ตัวหน้ากล่องที่เราอยากได้ไหม
ได้ฮะ
ได้ตัวน้อง
อุ้ยซ้อมมือแม่น
เฮ้ยทำไมเราแม่นขนาดนี้เนี่ยคุณค่ะ
นี่แค่จุ่มเดียวเองนะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ดีใจด้วยนะ
เย้อุ้ยมันน่ารักเกินจนไม่อยากแกะออกมาใช้ เฮ้ยมีความสุขแล้ว
โอเค
แจกแจกแจก
แสดงว่าวันนี้เธอคุมงบได้
นะตัวนี้เราอยากได้อะไรเอ้ยอย่าเพิ่งพูดเยอะไปกว่านี้อันไหนหรอ
โอ้ เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
ใช่
เราชอบตัวนี้นะ
เรื่องของเธอ <laughs> เธอชอบตัวนี้เธอก็จุ่มของเธอเองเธออย่าเพิ่งทำให้สสารในกล่องน้องเราเปลี่ยน เราอยากได้ตัวไหนดีอ่ะเฮ้ยเราได้ทุกตัวจริงๆนะตัวนี้ก็อยากได้นะ rainbow ล่าสี rainbow ตัวนี้ หรือไม่ก็ตัว Moon Miner ขุดดวงจันทร์หรือตัว Star Maker เราช้าไปอยากได้ตัวอะไรไหมคะ
เนี่ย เราก็ได้ทุกตัวเหมือนกันนะแต่ว่าเราอยากได้ที่สุดเลยก็คือเจลลี่
โอเค ไหนไหนไหนเจลลี่อุ้ยน่ารัก
สีน้องมันจะแบบไล่โทนอะ
ได้เราแกะแล้วนะ
เอาเลยเหรอไล่ไปเร็วๆพร้อมไหมคะ
ทุกคนพร้อมไหมคะกล้องหนึ่งอยู่ตรงนั้นเราลืม
ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะฮึบเอ้ยระวังการ์ด อุ้ยถุงน่ารักมา
โอ้โห
กชินวูลูกมาเราแกะแล้วนะ
ฉีกพร้อมกันเลยไหม
เนี่ยเราฉีกแล้วเราฉีกแล้ว
เอา ไม่รอด้วย เฮ้ย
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 เรามี texture
เฮ้ยหัวมนมน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวน้องหันมามองหน้าพอดีเลย
ใครอะ
<laughs> ตลกอะคือเปิดปุ๊บน้องแบบจะเด๋
แค่นี้
<laughs> มองหน้าเราอยู่เหรอโอ้ยน่ารักของเราแกะกันนะเดนเดนเดนโอ้ยเป็นขนขนน่ารักนอนวาดร
โอ้น่ารักอ่ะ อุ้ยอันนี้น่ารัก น้องคือใคูรอ่ะ
ป นอนเขาบอกว่าเป็นน้องที่วาดหัวใจครึ่งหนึ่งแล้วก็จะมีคนหนึ่งเป็นคนวาดเหมือนกันมันต้องมีสองตัวอันเนี้ย มันต้องมีสองตัว
นี่คือ keyword ที่สำคัญ
นี่คือ keyword
เพราะฉะนั้นแล้ว
เดี๋ยวมา
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
<laughs> ไม่คือน้องอะห้อยไม่ได้ป่ะคือห้อยน้องเป็นท่านอนมันไม่ได้พวงกุญแจมันต้องท่านี้ไม่ได้ฝากด้วยนะเดี๋ยวมา
พอคือโยนกล้องให้เลย เอาละ <laughs> ตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเปิดของตัวเองแล้วนะนี่คือ Space Molly ครั้งแรกของชาร์ปนะครับ3 2 1 Watermelon อุ้ยน่ารักอุ้ยตัวนี้เห็นบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็ถ้าใครไม่เคยเห็นมันก็จะปิดฝาได้ด้วยโฟกัสสิพี่โฟกัส มันจะปิดฝาได้ด้วยแหละนี่โคตรเท่อ่ะเราชอบเลยตัวนี้แหละ
ระหว่างที่เราพูดคือมีเสียงเข้าไมค์ช้าไปที่ตอนช้า present คือเราไปกระซิบกับพี่เขามาว่าขอแกะทีเดียวจ่ายตังค์ทีเดียวได้ไหมคะนั่นแปลว่ามันอาจจะมากกว่าหนึ่งกล่อง <laughs> หุ้ยน่ารักอ่ะได้แตงโมแตงโมแตงโมเหรอ
ใช่อุ้ยเซอร์ไพรส์มากว่าน้องขยับได้ทุกส่วนเลย
อะไร นี่ซับกล่องที่สองค่ะของน้องชินวู
แสดงว่าเธอจะต้องได้ตัวอีกครึ่งหนึ่งป่ะ
ได้ถ้าได้อีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ทำพวงกุญแจนะ
เอ้า
ก็อยากได้ตัวกลมๆไง คืออันนี้หน้าตาสีมันน่ารักมากจริงๆเลยได้ตัวหน้ากล่องนะทุกคน perk หน้ากล่องจะยังได้อยู่ไหมจุนจุน
คนหนึ่งกำลังฟินคนหนึ่งกำลังตื่นเต้น
มาแล้ว อุ้ยมันจะดึงการ์ดออกมาด้วยไม่นะอย่านะ
ครับ
เราจะไม่จับด้วยนะ แดนกล่องที่สอง 1 2
เฮ้ย อย่าบอกนะคนกด
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
เฮ้ย
ว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป
ที่มัน หายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น
ซอฟจริงๆปะเนี่ย
เหลื ออีกครึ่งชีวิ
ซอฟจับยังไงให้มันได้เนี่ย
ต ที่เรายังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้เดี๋ยวเรามานะ
อะไรเนี่ยอุ้ยแต่น่ารักนะเนี่ยนอนอยู่บนดวงจันทร์นี่
มันคงไม่มีตัวไหนที่เขาจะคู่กันอีกรอบใช่ไหม อย่างนี้สอุ้ยแต่มันน่ารักมากเลยเนาะมันอยู่ด้วยกันเนาะแล้วมันก็แบบคนนึงดินสอ
อ่ะ ใช่
คนนึงว่าปากกา เอ๊มันน่ารักไม่เอาไม่ทำพวงกุญแจให้เขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้อ่ะสรุปละพวงกุญแจจะได้ทำไหมเนี่ยวันนี้มันไม่น่าจะมีตัวอื่นแล้วมั้งที่มันจะใช่ไหม
ตัวนี้ เนี่ยนะเราชอบตัวนี้
คือแล้วถ้ามันออกมาเป็นตัวนี้คือยังไงต่อฉันก็ต้องไปสุ่มอีกกล่องหนึ่งที่เหลืออยู่สุดท้ายใช่ไหมพี่ชาร์ปบอกว่าพี่ชาร์ปชอบตัวนี้ค่ะทุกคนไม่รู้อยู่ดีๆก็อยากบอกเฉยๆอยู่ดีๆก็จิ้ม จุ่มมาว่า
จิม
<laughs> จิ้ม
เราชอบคำนี้เป็น verb ช่องสองของจุ่ม
ของจุ่มจิ้ม
จิมวันนี้ใช้ไปจิมมาแหละ
เธออย่าทำให้เราขำตอนถือของมีคมอันตราย
อ่า
ทำไมเราขำมากอย่าขำล่อสิซอฟนี่พี่เจ้าของร้านเขาก็ลุ้นกับพวกเราด้วยนะเนี่ย มา1 2 3เจเดนอุ้ย น่ารั
สวยมาก
ก แต่เราอยากได้น้องที่เป็นก้อนไงไม่ใช่ตัวที่มีขา
แสดงว่า
นี่ทั้งซีรีส์เนี่ยมีตัวนอนคู่กัน2คนเราได้แล้วตัวที่มีขา1ตัวเราได้แล้วที่เหลือ มันก็ต้องตัวกลมๆแล้วป่ะ
แสดงว่า
มา <laughs> มันจะฮามากมันจะพีคมากถ้าเปิดมามันเป็นตัวที่ชาชอบ <laughs> ก็คือดวงชินมูมันไม่เข้าข้างเราจริงๆหมดไปกับดิมูแล้วเมื่อกี้นี้
<laughs>
พร้อมนะ1 2 3เจนเจน <gasps> ตัวหน้ากล่อง
เจ้าแม่หน้ากองอีกแล้ว
เรียกว่าเจ้าแม่ได้หรอในเมื่อ3ตัวแรกที่เปิดมาเนี่ย
เธอได้ตัวคอนเทนต์ทั้งนั้นเลยนะ
โอ้จริงเขาได้คู่กันด้วยนะ
ใช่
ใช่ไหมอุ้ยได้ Star Maker ดังใจฝันเลย
ดีใจด้วยจ๊อบ
และนี่ก็คือเรื่องราวนะคะหากเราไม่ย่อท้อ
ต่อความยากลำบาก
เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการค่ะ มาตอนนี้ก็เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะคะทุกคนพอเราได้มาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเดี๋ยวเราไปเลือก element ได้เลยตอนนี้เราก็จะมีแบบหน่วยสีที่เราต้องการแหละ
ครับ
มันจะได้คุมธีมคุมโทนได้นะคะทุกคนพอไหมเดี๋ยวเราไปหยิบดีกว่า
ไป
ขออนุญาตเพื่อให้ไม่เปลืองเน็ตทุกคนด้วย เราจะเปลืองเวลาตรงนี้แทน <laughs> เราตัดมาคือตอนนี้เราเฮ้ยดีไซน์ตัดสินใจมาแล้วว่าอะไรเทียบกันได้ดีไหมคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนเราเริ่มลงมือทำค่ะ
ได้จ้ะ ค่ะ ตอนนี้ครับทุกคนพอดีว่าพี่ซอฟเขาติดประชุมสำคัญระหว่างการถ่ายทำนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราไม่ต้องพูดกระซิบก็ได้นี่นะเพราะว่าพี่ซอฟปิดไมค์อยู่โชว์ให้ดูแป๊บหนึ่ง คนตั้งใจทำงานนักธุรกิจไฟแรงนี่เราอัปเดตตรงนี้นะ อันนี้ของเราอันนี้ของเรานี่เลือกมาได้แบบนี้ คือพอได้สีแบบเนี้ยมันเรียกว่าโจทย์ง่ายเลยมันเห็น vision ทันทีมันมี vision ทันทีว่าแบบเราจะเล่นสีประมาณเขียวแดงเนี่ยแล้วก็มีตัวอักษรด้วยเดี๋ยวประกอบให้ดู อันนี้ของพี่ซอฟ อันนี้ present แทนให้ดูนะครับได้เป็นผู้น้องส้มๆนะมีประมาณนี้ของพี่ซอฟแล้วก็เดี๋ยวปล่อยพี่ซอฟไปประชุมแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวฝั่งเรามาทำกันก่อนนะครับเดี๋ยวให้พี่ซอฟเขา คาดว่าไม่น่ายากเพราะว่าคิดมาแล้วว่าจะทำอะไรก่อนอื่นเลยเราเริ่มจากห่วงๆใส่ตัวหนังสือก่อน happy be happy ปังต้องใส่น้องก่อนชึบ โอ้มันต้องคิดนิดนึงอะว่าแบบอะไรก่อนมาแล้วก่อนหลังเพราะว่าเราใช้เป็นโซ่แบบนี้ P โอเค ได้แล้วโชว์ให้ดูคำที่เราเรียงคือ be happy จงมีความสุขนะครับ พอคลิปมันไม่มีเสียงพี่ซอฟนี่ เบาใช้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าขั้นตอนมันไม่ได้ยากตรงมาประกอบมันยากตรงไปเลือกเนี่ยแหละน่าจะนานตรงไปเลือก พลุงพลังมากเอ้ยเสร็จแล้วนี่ของพี่ชาร์ปเสร็จแล้วโชว์หน้ากล้องอีกทีอันนี้นี่เห็นไหม น่ารักมาก ภูมิใจ เอาล่ะของพี่ชาร์ปเสร็จแล้วทีนี้ก็จะเหลือของพี่ซอฟ <laughs> ให้เรานั่งแบบ เอาซอฟไปจุ่มเพิ่มเหรอเนี่ย เอ้า เดี๋ยวซอฟทำอะไร เฮ้ย โอ้โหทำงานแล้วมีความสุขไปด้วย เป็นอย่างซอฟ เป็นคนที่มีความ เป็นแบบซอฟ เป็นคนที่มีความสุขแล้วก็ทำงานไปด้วย รวยและสุขไปพร้อมๆกัน ซอฟบอกว่าอยากได้ตัวนี้ อะไรเนี่ย อันนี้ด้วย ภาพตัด QT เอ้า เห็นเลยเหรอ อ๋อ ได้น้องพายเรือ น่ารักอยู่ดี อันนี้คืออยากได้ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับการทำพวงกุญแจแล้ว ได้ยินด้วย อุ้ยน่ารัก แกะให้หน่อยด้วย เฉนเจนอุ้ยน้องหันหัวได้ด้วย ชึบ นี่ น่ารัก พายเรือเอ๊ะ เธอ ขอบคุณครับ น่ารักมาก อ๋อ มันทำอย่างนี้ แงบ ทำไมผิดหรอ มันก็ดูใช่นะ อ่ะซอฟจะเริ่มอันนี้ยัง
ทำเงียบๆได้เธอภาคนะ
ต่อไปจะเป็น ASMR ในการทำพวงกุญแจที่ร้าน amess นะครับ วันนี้เราอยู่กับ session การทำพวงกุญแจ วันนี้เราจะใช้ต้นแบบที่เป็นน้องชินวูจากคอลเลกชัน The Lonely Moon นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ซอฟหยิบมาอันได้แก่ อ้าวร้อยแล้วเหรอ เริ่มจากการร้อยเข้าไปนะครับ โอเคแล้วซอฟก็จะร้อยชินวูเข้าไปนะครับ นั่นแหละ ใช่ แล้วก็ร้อยลูกปัดอ้าว เลยสอบมันเลย <laughs> มองไม่เห็นคนดูมองไม่เห็น แล้วก็ร้อยลูกปัดเข้าไปนะครับ ใช่ พอได้แบบนี้ปุ๊บร้อยอีกชั้นหนึ่งเข้าไปนะครับ อย่างนั้นแหละถูกต้องได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเอาพู่ที่เราเลือกไว้สีส้ม นะครับ ประสานเข้าไปนะครับ แล้วก็ ทำปมนะครับ ทำแบบนี้ มันเป็นการล็อก แล้วก็ได้แล้วนะฮะถือว่าเสร็จสมบูรณ์ เป็นไงครับ ชอบการทำพวงกุญแจ ASMR แบบนี้ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซอฟปอมด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้กับร้าน amess นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็อย่าลืมกด <laughs> subscribe ช่องซอฟปอมนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับวันนี้ซอฟกับชาร์ปขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ